สวัสดีค่ะ มีคำถามจากคุณเพชรชัยนะคะ สอบถามเข้ามาว่า หนังตาผมกระตุกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ หรือเกิดจาก เรื่องมีลางบอกเหตุครับ ค่ะ อาจารย์จะให้คำตอบนะคะ อ่าเราก็ต้องมาดูที่สาเหตุ ของร่างกายก่อนนะคะ ว่าเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอไหม หรือเกิดจาก หนังตาอักเสบ หนังตาแห้ง หรือแพ้แสงไหมคะ ก็อาจจะทำให้เรามีหนังตากระตุกได้นะคะ เราก็ต้องไปกลับไปแก้ไขโดยการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ ไม่อยู่ในที่มีแสงจ้ามากเกินไปนะคะ ค่ะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องลางบอกเหตุ บางท่านบางตำราก็บอกไว้ว่า ขวาร้ายซ้ายดี ค่ะ บางตำราก็บอกว่า ซ้ายดีขวาร้ายนะคะ เราก็ต้องดูว่าระหว่างที่เราเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ว่า หนังตาข้างซ้ายดีหรือหนังตาข้างขวาของเราร้ายนะคะ หรือบางท่านหนังตาข้างขวาดี หนังตาข้างซ้าย ร้ายนะคะ เราลองสังเกตดูที่เราเจอมาก่อน หรืออาจจะยังไม่เคยเจอเราก็ลองดูนะคะว่า ด้านซ้ายหรือด้านขวาของเราดี แต่ถ้ากรณีที่เราไม่รู้ อาจารย์ก็ขอแนะนำเลยนะคะว่า อ่า ให้มีการอธิษฐานขอได้เลยขณะนั้นที่เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ อาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้ประจำเลยค่ะ โดยการนะคะ สมมุติถ้าของอาจารย์นี่ก็คือขวาร้ายซ้ายดีนะคะ ถ้าเจอด้านซ้ายก็จะดี ถ้าเกิดด้านขวานี่จะไม่ดีเลย คือถ้าเกิดด้านซ้ายกระตุกแค่วันเดียว เราก็จะได้ อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ หรือบางครั้งก็สามวันนะคะ ก็จะเตือนอยู่สามวัน บางท่านก็เป็นอาทิตย์เลยนะคะ จะเตือนจนกว่าเรื่องจะเกิด หรือเกิดเหตุร้ายหรือเกิดเหตุดีแล้วถึงจะหยุดไปนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นลางบอกเหตุของขวาซ้ายและดีด้านตานะคะ ที่กระตุกค่ะ ค่ะ ก็วิธีที่อาจารย์ใช้แก้ถ้าเกิดเจอด้านที่ไม่ดีนะคะ ของอาจารย์ขวาร้ายซ้ายดีแล้วก็จะมาแก้ด้านขวานะคะ ถ้าด้านซ้ายก็ ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าเกิดมีหนังตากระตุกด้านซ้ายนะคะ ส่วนหนังตาด้านขวากระตุกแล้วไม่ดี เราก็จะอธิษฐานจิตทันทีเมื่อเกิดการกระตุกนะคะ ระลึกในใจได้เลยทันทีนะคะ อาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้ แล้วก็จะทำให้วิกฤตต่างๆ เหตุต่างๆ จากร้ายกลายเป็นดี คือถ้าถ้าเกิดหนักก็จะเบาลงไปมากที่สุด หรือบางครั้งไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเหตุร้ายๆเลย บางครั้งถ้าเกิดก็จะเกิดเหตุ เหมือนนิดหน่อยไม่หนักมาก เพราะเนื่องจากเราได้อธิษฐานขอไว้แล้วนะคะ อธิษฐานขอไว้เลยนะคะว่า หากมีสิ่งใดที่มันร้ายหรือเกิดเหตุไม่ดีกับเรา ที่เป็นลางบอกเหตุจากตากระตุกด้านขวาก็ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง หรืออุบัติเหตุหรือสิ่งใดๆที่เป็นอุปัตวันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้เกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้า แล้วก็เอ่ยชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่น นึกถึงหน้าตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็ระลึกไปถึงคนในครอบครัว และก็ในครอบครัวเราให้เรียบร้อย เพื่อกันไม่ให้เกิดกับตัวเรา แล้วก็ครอบครัว แล้วก็บุคคลใกล้เคียงนะคะ เราก็สามารถกันได้อธิษฐานได้เช่นนี้ได้เลยทันทีนะคะ จากเหตุร้ายๆก็จะกลายเป็นดี แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ หนังตาก็จะกระตุกแล้วก็จะหยุดไปโดยอัตโนมัตินะคะ คืออาจารย์ได้ทดสอบพิสูจน์หลายครั้งแล้วค่ะ ครั้งไหนที่ไม่ได้อธิษฐานก็จะมีเหตุเข้ามา ไม่มากก็น้อย แต่พอเราอธิษฐานครั้งไหนก็จะไม่มีเหตุ คือมีก็มีน้อยที่สุด พอให้เราละแค่ระคายหรือเราทราบว่าอ๋อเกิดจากเหตุนี้ แล้วก็จะไม่มีเหตุหนักเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้มาแนะนำจากคุณเพชรชายที่ได้สอบถามเข้ามาเรื่องหนังตากระตุกด้านขวานะคะ ค่ะ ก็ให้สังเกตนะคะว่าแต่ละท่านมีหนังตาด้านซ้ายดีหรือหนังตาด้านขวาร้ายนะคะ ก็สังเกตดู แต่ถ้าคนไหนไม่รู้ก็กันไว้ก่อนอย่างที่อาจารย์บอกได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมในแต่ละท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่ทราบ ก็ได้มาทราบพร้อมกันนะคะ ค่ะ ก็ นำมาเป็นคลิปเผื่อ บางท่านที่ไม่รู้จะได้รู้ตาม แล้วก็ได้แก้ไขได้ถูก แล้วก็ชีวิตดีเร็ว แล้วก็มีเหตุร้ายๆที่จะเข้ามาก็ให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ ถ้าคิ้ว กระตุกอยู่เหนือคิ้วนะคะ หรือที่คิ้วก็จะมีคนคิดถึงนะคะ หรือกระตุกที่ใต้ตานะคะ ก็ จะทำให้เราทราบว่ามีคนคิดถึงแล้วก็จะมาหานะคะ อันนี้อาจารย์ได้ทดสอบพิสูจน์หลายรอบแล้วเป็นจริงนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่ามีเหตุแล้วก็ บอกเหตุ เป็นลางบอกเหตุจากตากระตุก หรือคิ้วกระตุก หรือใต้ตากระตุกนะคะ ทำให้เรารู้ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ถ้าเป็น ด้านขวาก็จะ ถ้าถ้าพูดถึงนะคะ ถ้าด้านขวา ด้านขวาถ้า หนังตากระตุกข้างล่างนะคะ ใต้ชั้นตาก็คือมีคนคิดถึงแล้วก็จะมาหานะคะก็จะมีคนซื้อ อของฝากมาให้นะคะค่ะให้สังเกตดูนะในแต่ละท่าน หรือว่ามีข่าวดีสิ่งดีๆมาให้เราได้ทราบนะคะ ค่ะ ส่วนคิ้วด้านบน กระตุกนะคะ ด้านขวาก็จะทำให้เรา รู้ว่ามีคนคิดถึงก็บางท่านก็จะโทรมาหาหรือมีคนมาบอกให้เราได้รับทราบว่ากำลังจะมาหาอ่าหรือคิดถึงอยู่เช่นพ่อแม่ ญาติพี่น้องเพื่อนประมาณนี้ค่ะหรือคนรักในสำหรับบางท่านนะคะค่ะ แล้วส่วน ด้านตาด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของบางท่าน ค่ะหนังตากระตุกด้านซ้ายก็จะมี เหตุดีหรือข่าวดีในเรื่องการงานโชคลาภอ่า ในเรื่องต่างๆการเงินค่ะเข้ามานะคะส่วน ตากระตุก ด้านซ้ายที่หัวคิ้วนะคะ ก็ จะทำให้เราได้ทราบว่า มีข่าวดีจากคนทางไกลนะคะก็จะมีข่าวดีมาหรือคิดถึงเราโทรมาหาหรือมาบอกเช่นกันนะคะให้แต่ละท่านลองสังเกตดูนะคะว่า ตากระตุกของแต่ละท่านเป็นแบบไหนบ้างคะส่วนตรงไหนบ้างบางทีกระกระตุกที่ปากนะคะบางท่านกระตุกที่ปากด้านซ้ายนะคะด้านบน ก็จะ มีเรื่องหรือเหตุดีๆได้ทราบข่าวดีมานะคะได้พูดแต่เจรจาในสิ่งที่ดีค่ะได้ยิ้มแย้มหัวเราะมีความสุขส่วนด้านล่างนะคะปากซ้ายด้านล่างค่ะก็จะได้โชคได้ลาภหรือมีของฝากหรือได้กินอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะค่ะ ส่วนด้านขวานะคะด้านสมมุติปากด้านขวาด้านบนนะคะถ้าปากถ้าปากด้านขวาด้านบนเนี่ย ก็จะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้ง มีเหตุให้ ไม่สบายใจแล้วก็มีเหตุเรื่องราว จากการเจรจา ที่ไม่ลงตัวแล้วก็ไม่ดีเท่าไหร่อาจจะมีการ ได้ชวนทะเลาะค่ะเราก็หลีกเลี่ยงโดยการที่ให้อธิษฐานจิตเหมือนที่อาจารย์ได้อธิษฐานเมื่อกี้นะคะก็ขอให้สิ่งที่เกิดกับตัวเราเหตุต่างๆให้ จากร้ายกลายเป็นดีแล้วเราก็ระลึกถึงชื่อแล้วก็หน้าตานามสกุลของเราชื่อเล่นด้วยนะคะแล้วก็ระลึกมาถึงปากที่กระตุกนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเหมือนกันนะคะด้านล่าง ก็จะทำให้มีเรื่องราวใหญ่โตนะคะปากด้านขวาด้านล่างมีเรื่องราวใหญ่โตให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เสียเงินเสียทองนะคะ ให้ลองสังเกตในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ที่อาจารย์เล่าก็คือส่วนใหญ่ที่เขาเป็นกันส่วนใหญ่นะคะที่คำโบราณเขาได้บอกกล่าวมา ค่ะ ถ้าใคร เป็นแบบนี้บ้าง ก็ คอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์แล้วก็มาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดประโยชน์และแก้ไขได้ง่ายๆโดยการอธิษฐานจิตหรือระลึกบอกกล่าวได้ทันทีเมื่อมีคิ้วกระตุกหนังตากระตุกหรือปากกระตุกนะคะใช้ได้ผลมากๆเลยนะคะอาจารย์ได้ลองใช้แล้วหลายๆครั้งทดสอบพิสูจน์มาแล้วค่ะแต่ละท่านอาจจะขวาร้ายซ้ายดีหรือ ขวาดีร้ายซ้ายไม่เหมือนกันนะคะ ลองสังเกตในตัวของเรานะคะ ว่าเคยเกิดเหตุแบบหนังตากระตุก ด้านไหนบ้างที่ดี ด้านไหนบ้างที่ร้าย ให้เราสังเกตถ้าเกิดเหตุแบบนั้นอีก เราก็สามารถที่จะระลึกบอกกล่าวให้เกิดแต่เหตุดีๆได้นะคะค่ะ หรือถ้าเกิดบางท่านพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็สังเกตหนังตาอาจจะกระตุกได้ หรือแสงมากเกินไป หรือหนังตาแห้งเกินไป หรือในตาแห้งเกินไป หรือตาอักเสบนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ให้สังเกตดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆกันใหม่นะคะ